เฮ้ย
ไอ้นี่ก็เล่น skill ดีหน่อยแล้ว
อาปากแล้วตอนนั้นกินอะไร
ฟันเหยินเลย โดนเหล็กงัดปากอะ
ป้อนไข่
โอ้โห
เยอะ
เอาสไนแม่งแงมไม่แตกเลย
ตาย
กล้องสามกล้องกล้องสามกล้อง
ขวาสุดขวาสุด อีกตัวขวาสุด
เอ๊ะใกล้
ได้หน้าเอหน้าเอหน้าเอ พี่ทำขวาพี่
เฮ้ยไม่โดนเนี่ยไว้สัตว์
อยู่ขวาพี่มีนะนั่งเนียนอยู่นะ
เฮ้ย
เนี่ยพอช็อตไม่น่าโดนแม่งโดน
นั่งเข้าซอยแล้วไอ้เหี้ย
ไปจิ้ว
เข้าต่อ
เฮ้ยไม่ใช่เจมยังร้องเราเลย
น่ากลัว
อะไรน่ากลัวเจ๊
สูสีสูสี ฟุกทั้งนั้นแหละตรงนี้